ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องฮอร์โมนตัวหนึ่งครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลย ที่คอยไขพลังงานให้กับเราในทุกๆเช้า ฮอร์โมนตัวนี้มีชื่อว่าคอร์ติซอลนั่นเองครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ทำไมร่างกายของเราเนี่ยพอถึงเวลาเช้าๆที่ไร ก็เหมือนจะปลุกตัวเองให้ตื่นได้เองเลย ทั้งๆที่บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกไว้แท้ๆ ความลับทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนอยู่ในร่างกายของเรานี่เองครับ และคำตอบของคำถามเมื่อกี้เนี่ยก็คือเจ้าฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเนี่ยแหละครับ มันทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นนาฬิกาปลุกชีวภาพที่คอยปลุกให้ร่างกายของเราตื่นตัว แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง เอาละครับ แล้วเจ้านาฬิกาปลุกธรรมชาติตัวเนี้ยมันเริ่มเดินเครื่องตอนไหน แล้วก็ทำงานยังไง ไปดูกันเลย คือในทุกๆเช้าเลยนะครับ พอฟ้าเริ่มสางๆ ช่วงประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงเนี่ยแหละ ระดับคอร์ติซอลในร่างกายของเราจะค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นครับ ซึ่งการเพิ่มขึ้นนี่แหละ ที่เป็นเหมือนสัญญาณไปบอกร่างกายให้เพิ่มความดันโลหิต และก็เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เพื่อเตรียมพลังงานเอาไว้ให้เราพร้อมใช้ทันทีที่เราลืมตาตื่นขึ้นมา ทีนี้เรื่องมันไม่ได้ง่ายแค่นั้นครับ คือคอร์ติซอลไม่ได้แค่ปลุกให้ตื่นแล้วจบ ไม่ใช่เลย เจ้าคอร์ติซอลเนี่ยเขามีภารกิจสำคัญสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จถึง 3 อย่างเลยนะ ในทุกๆเช้า ภารกิจของมันนะครับ เริ่มจาก 1. จัดหาพลังงานครับ โดยจะไปสั่งให้ตับเนี่ยปล่อยน้ำตาลออกมาในกระแสเลือด พอมีพลังงานแล้วทำไงต่อ ก็ต้องทำภารกิจที่ 2 คือ ควบคุมความดัน เพื่อปั๊มพลังงานที่ได้มาเนี่ยส่งไปให้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย และภารกิจสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ดูแลภูมิคุ้มกันครับ เหมือนเป็นเกราะคอยป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ให้กับเรา แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับที่น่าสนใจมากก็คือ จริง ๆ แล้วเนี่ยหน้าที่หลักของคอร์ติซอลคือเรื่องภูมิคุ้มกัน แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเราสมัยนี้ทั้งเครียดทั้งกินอะไรต่างๆ นานา มันเลยเหมือนกับว่าคอร์ติซอลต้องวุ่นวายไปจัดการเรื่องพลังงานเรื่องความดัน จนแทบไม่มีเวลาไปทำหน้าที่หลักของตัวเองเลย แล้วพอคอร์ติซอลทำงานไปจนถึงจุดพีคสุดของมันแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ บอกเลยว่าช่วงนี้แหละครับ คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก ลองดูไทม์ไลน์การทำงานของมันนะครับ มันจะเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นตอน 6-7 โมงเช้า แล้วก็พุ่งไปถึงจุดสูงสุดช่วงประมาณ 8-9 โมง จากนั้นพอสัก 9 โมงครึ่งเป็นต้นไป ระดับของมันควรจะต้องเริ่มลดลง ซึ่งจังหวะนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ทีนี้แหละครับ พอระดับมันเริ่มลดลง มันก็เหมือนมีทางแยกสองทาง ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามปกติที่ควรจะเป็น ร่างกายก็จะเริ่มกระบวนการสร้างฮอร์โมนเพศตัวอื่นๆทำให้เรารู้สึกแข็งแรงมีพละกำลัง แต่ถ้าไม่ ถ้าคอร์ติซอลยังสูงปรี๊ดอยู่ กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับ ผลก็จะตรงกันข้ามเลย คือจะรู้สึกเพลียๆล้าๆ ไม่มีแรงแทน แล้วไอ้การที่มันส่งมอบหน้าที่ต่อไม่ได้เนี่ย ผลกระทบมันไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ มันเป็นโดมิโนเลย จากความรู้สึกอ่อนเพลีย มันก็จะส่งผลไปถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและกระดูกที่ลดลง และแน่นอนครับว่าทั้งหมดนี้มันกระทบไปถึงกระบวนการชะลอวัยของเราโดยตรงเลย พอเราเข้าใจเรื่องคอร์ติซอลแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันมากที่สุด เรื่องกาแฟนี่แหละครับ ว่าเราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้กับการดื่มกาแฟในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง คำถามก็คือ แล้วตกลงเวลาไหนกันแน่ที่ดีที่สุดสำหรับการจิบกาแฟแก้วแรกของวัน คำตอบที่ชัดๆ ตามหลักการทำงานของร่างกายเลยนะครับ ก็คือช่วง 10 โมงถึง 11 โมงเช้านี่แหละครับ อ้าวแล้วทำไมต้องเป็นเวลานั้นล่ะ ก็เพราะว่าคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมันไม่ได้ไปปลุกคอร์ติซอลนะ แต่มันไปปลุกฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าอะดรีนาลีน ให้ลุกขึ้นมาทำงานแทน คิดภาพง่ายๆแบบนี้ครับ เราต้องปล่อยให้ฮอร์โมนตัวแม่อย่างคอร์ติซอลเนี่ยเขาจัดการงานสำคัญของเขาในช่วงเช้าให้เรียบร้อยซะก่อน พอระดับของมันเริ่มลดลงแล้ว นั่นแหละครับ ถึงจะเป็นเวลาดีที่เราจะส่งไม้ต่อให้อะดรีนาลีนมารับช่วงต่อด้วยกาแฟสักแก้ว การทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ไม่ไปรบกวนระบบตามธรรมชาติของมันด้วย มาถึงตรงนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าเราจะเอาความรู้เนี้ยไปปรับใช้ยังไง เพื่อให้เราทำงานสอดคล้องไปกับนาฬิกาชีวิตของเราได้ดีที่สุด ข้อคิดสำคัญที่อยากให้จำไว้เลยก็คือ ข้อแรก ตื่นเช้ามาเนี่ยให้คอร์ติซอลเป็นคนปลุก ไม่ใช่กาแฟ ข้อ 2 ปล่อยให้คอร์ติซอลเขาได้ทำภารกิจสำคัญของเขาในช่วงเช้าไปก่อน แล้วค่อยดื่มกาแฟหลัง 10 โมงเช้าเป็นต้นไป แค่ปรับเปลี่ยนเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราทำงานสอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตได้ดีขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลให้เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นในระยะยาวเลยนะครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในทุกวันนี้การใช้ชีวิตของเราเนี่ย เรากำลังทำงานไปกับนาฬิกาชีวภาพของร่างกาย หรือว่าเรากำลังฝืนมันอยู่กันแน่ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยกันแบบเจาะลึกวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องของฮอร์โมนตัวหนึ่งค่ะ ชื่อเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นคุ้นหู แต่พอพูดถึงหน้าที่จริงๆอาจจะนึกแค่คำว่าความเครียดอย่างเดียวเลย นั่นก็คือคอร์ติซอลค่ะ แต่ว่านะ จริง ๆ แล้วฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยเหมือนเป็นผู้ควบคุมวงออเคสตราใหญ่ในร่างกายเราเลยทำหน้าที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะ ว่าคอร์ติซอลเนี่ยมันทำงานสัมพันธ์กับนาฬิกาชีวภาพ หรือจังหวะชีวิตประจำวันของเรายังไง โดยอ้างอิงข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งที่เราได้ศึกษามานะคะ โดยเฉพาะจากคลิปวิดีโอช่อง Advanced LCHF Longevity ค่ะ มีมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ
ใช่ครับคุณผู้ฟัง คือคอร์ติซอลเนี่ยมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ในการควบคุมระบบต่างๆ ในร่างกายเรา ตั้งแต่เรื่องพลังงาน ความดันโลหิต ไปจนถึง ระบบภูมิคุ้มกันเลย ซึ่งการทำงานของมันเนี่ยมันไม่ได้คงที่นะตลอดวัน แต่มีการปรับเปลี่ยนขึ้นขึ้นลงลงเป็นจังหวะที่แบบว่าน่าทึ่งมาก การเข้าใจจังหวะตรงนี้แหละครับ เป็นกุญแจสำคัญเลย ในการดูแลสุขภาพองค์รวมของเรา
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเจาะลึกจังหวะการทำงานของคอร์ติซอลตลอด 24 ชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่เช้าตรู่ที่เราตื่นจนถึงช่วงที่เราควรจะพักผ่อน เราจะมาดูกันว่าจังหวะเนี้ยมันส่งผลต่อพลังงาน ความดัน ภูมิคุ้มกันแล้วก็ฮอร์โมนอื่นๆยังไงบ้าง รวมถึงปัจจัยในชีวิตประจำวันที่อาจจะ ไปรบกวนจังหวะสำคัญนี้ด้วย เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยการทำงานของคอร์ติซอลกันเลยดีกว่า งั้นมาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทของวันเลยนะคะ ตอนเช้าตรู่ประมาณสัก 6-7 โมงเช้า ช่วงที่เรากำลังจะตื่นหรือว่าเพิ่งลืมตาขึ้นมาเนี่ยค่ะ คอร์ติซอลมันทำอะไรบ้างคะช่วงนี้
ครับ ในช่วงเวลานี้เองครับที่ร่างกายเราเริ่มเหมือนปลุกตัวเองตามธรรมชาติ กลไกหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการหลั่งคอร์ติซอลจากต่อมหมวกไตออกมาในระดับที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วเลย ซึ่งอันนี้ถือเป็นจุดสูงสุดจุดหนึ่งของวันเลยก็ว่าได้นะครับ สัญญาณนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบหลายอย่างพร้อม ๆ กันเลยครับ
ผลกระทบที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะที่ทำให้เรารู้สึกแบบตื่นตัว fresh ขึ้นมาได้
หลักๆ เลยนะครับ 1. คอร์ติซอลเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่ตับครับ ให้เริ่มกระบวนการที่เรียกว่า gluconeogenesis คืออธิบายง่ายๆ ก็คือการสร้างน้ำตาลกลูโคสขึ้นมาใหม่ จากแหล่งที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตโดยตรง เช่น พวกกรดอะมิโน หรือไขมัน เพื่อเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างรวดเร็ว ให้สมองกล้ามเนื้อมีพลังงานพร้อมใช้ทันที หลังจากที่เราอดอาหารมาทั้งคืนนะครับ 2. คือมันจะไปกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวเล็กน้อย ส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นนิดหน่อย หรือบางทีก็รู้สึกว่าพุ่งขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าเลือดที่อุดมด้วยออกซิเจน และก็พลังงาน หรือน้ำตาลเนี่ยจะถูกส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เตรียมพร้อมสำหรับกิจกรรมต่างๆ ในวันใหม่ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ที่เราตื่นมาแล้วรู้สึกสดชื่น ถ้าวันไหนนอนพอนะคะ ก็เพราะว่าคอร์ติซอลช่วย boost ทั้งพลังงานทั้งแรงดันเลือดนี่เองนะคะ เหมือนเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้พร้อมทำงานเลย แล้วนอกจากการปลุกร่างกายให้ตื่นแล้ว ช่วงเช้านี้คอร์ติซอลมีบทบาทสำคัญอื่น ๆ อีกไหมคะ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเขาเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีอีกบทบาทที่สำคัญมากครับ แล้วแหล่งข้อมูลที่เรามีก็เน้นย้ำเรื่องนี้เลย คือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันครับ จริงๆ แล้วเนี่ยคอร์ติซอลมีคุณสมบัติที่ช่วย ต้านการอักเสบในระยะสั้นได้ แล้วก็ช่วยปรับสมดุลการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้มันตอบสนองมากไปหรือน้อยเกินไป ซึ่งจำเป็นมากในการรับมือกับพวกเชื้อโรค หรือสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เราอาจจะเจอในตอนเช้า แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจคือ
คืออะไรคะ มีอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นอีกเหรอคะ
คืออย่างนี้ครับ ในวิถีชีวิตปัจจุบันของเราเนี่ยที่อาจจะเต็มไปด้วยความเครียดเรื้อรัง หรือว่าการบริโภคอาหารแปรรูปสูงๆ อาหารที่มีน้ำตาลสูงมากๆเกินไป มันทำให้ร่างกายต้องพึ่งพาคอร์ติซอลอย่างหนักเลย ในการจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือดที่มันผันผวน แล้วก็ความดันโลหิตที่อาจจะสูงผิดปกติอยู่แล้ว เปรียบเสมือนว่าคอร์ติซอลต้องเสียทรัพยากร แล้วก็เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแก้ปัญหาวิกฤตเฉพาะหน้าพวกนี้ครับ จนอาจจะทำให้การทำงานด้านการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันในระยะยาวเนี่ยประสิทธิภาพมันลดลงได้
ได้ดีขึ้น ลดความเครียดลง คือลดภาระให้คอร์ติซอลต้องวุ่นวายกับการคุมน้ำตาล คุมความดันที่มันแกว่งไปมาตลอดเวลา มันก็จะสามารถกลับมาทำหน้าที่ดูแลระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งเป็นหน้าที่หลักอีกอย่างหนึ่งของมัน ได้อย่างเต็มที่มากขึ้นทำให้เราแข็งแรงขึ้น ไม่ป่วยง่าย หรือที่ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่ามีภูมิชีวิตที่ดีขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ แนวคิดเรื่องภูมิชีวิต หรือความสามารถของร่างกายในการปรับตัว แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองโดยรวมเนี่ย มันเกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยกับการที่ระบบฮอร์โมนต่างๆทำงานได้อย่างสมดุลตามจังหวะธรรมชาติของมัน เมื่อคอร์ติซอลต้องทำงานหนักเกินไปในการควบคุมพลังงานและความดัน มันก็จะมีเหมือนกับ bandwidth เหลือพอ ที่จะดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานอย่างเหมาะสม ไม่มากเกินไปจนเกิดการอักเสบเรื้อรัง หรือน้อยเกินไปจนติดเชื้อง่าย ๆ การดูแลไลฟ์สไตล์องค์รวมของเรานี่แหละครับ จึงเป็นการสนับสนุนให้คอร์ติซอลทำงานในส่วนนี้ได้ดีขึ้น
เข้าใจภาพรวมช่วงเช้าตรู่แล้วค่ะ คอร์ติซอลพุ่งสูงปรี๊ดเพื่อปลุกเราด้วยพลังงานด้วยน้ำตาลความดัน พร้อมกับเตรียมระบบภูมิคุ้มกันให้พร้อม แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ พอสายขึ้นมาหน่อยประมาณสัก 8-9 โมงเช้า ระดับคอร์ติซอลจะเป็นยังไงต่อคะ
ครับ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปสูงสุดในช่วงประมาณ 6-8 โมงเช้าแล้วเนี่ย โดยทั่วไปประมาณ 8-9 โมงเช้าระดับคอร์ติซอลจะเริ่มค่อยๆ ปรับตัวลดลงตามธรรมชาติครับ นี่เป็นส่วนสำคัญของจังหวะปกติของมันเลยนะ จังหวะการลดลงนี้เองครับที่เปิดโอกาสให้ระบบฮอร์โมนอื่นๆ เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
การลดลงของคอร์ติซอลเปิดทางให้ฮอร์โมนอื่นทำงาน น่าสนใจจังค่ะ เหมือนเป็นการส่งไม้ต่อกันเหรอคะ แล้วฮอร์โมนกลุ่มไหนคะที่จะเริ่มทำงานในช่วงนี้
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ พอคอร์ติซอลเริ่มลดระดับลงในช่วงสายๆนี่แหละครับ ถือเป็นเหมือนหน้าต่างโอกาสหรือช่วงเวลาทองเลยสำหรับการสร้างและหลั่งฮอร์โมนกลุ่มสำคัญอีกกลุ่มหนึ่ง นั่นก็คือกลุ่มฮอร์โมนเพศครับ ซึ่งรวมถึงเทสโทสเตอโรนที่มีทั้งในผู้ชายผู้หญิงนะครับ แต่ปริมาณต่างกัน และก็โปรเจสเตอโรนซึ่งจะเด่นในผู้หญิง ฮอร์โมนเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลย ต่อการซ่อมแซมแล้วก็เสริมสร้างร่างกายครับ
เดี๋ยวสิคะ นี่หมายความว่าการที่คอร์ติซอลลดลงเนี่ย เป็นเหมือนสัญญาณให้ร่างกายเริ่มกระบวนการสร้างฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเสริมสร้างความแข็งแรงอย่างเทสโทสเตอโรนกับโปรเจสเตอโรนเหรอคะ ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ล่ะคะ
ใช่ครับ กลไกหนึ่งที่พอกะอธิบายเรื่องนี้ได้คือ คอร์ติซอลกับฮอร์โมนเพศบางตัวเนี่ย มันใช้สารตั้งต้นร่วมกันในการผลิตครับ เช่นคอเลสเตอรอลแล้วก็ตัวเพรกเนโนโลนที่บางทีถูกเรียกว่าฮอร์โมนแม่ ทีนี้เมื่อร่างกายมีความต้องการคอร์ติซอลสูงๆ เช่นจากความเครียดหรือช่วงตื่นนอนเนี่ย ทรัพยากรก็จะถูกดึงไปใช้ในการสร้างคอร์ติซอลก่อนเป็นหลัก แต่พอความต้องการคอร์ติซอลเริ่มลดลงตามธรรมชาติในช่วงสายๆเนี่ย ทรัพยากรเหล่านี้ก็จะว่างพอครับ ที่จะถูกนำไปใช้สร้างฮอร์โมนเพศได้มากขึ้น ประกอบกับเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มตื่นตัวเต็มที่แล้ว มีการเคลื่อนไหว ฮอร์โมนเพศเหล่านี้ก็จะเข้ามาช่วยในกระบวนการซ่อมแซม เสริมสร้างกล้ามเนื้อ กระดูก เส้นเอ็น แล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆ ที่อาจจะสึกหรอหรือต้องการการบำรุงรักษาครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นระบบจัดสรรทรัพยากรที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ แล้วช่วงเวลาที่ฮอร์โมนเพศเหล่านี้ทำงานเด่นๆเนี่ยมันนานแค่ไหนคะ
ครับ ช่วงพีคของฮอร์โมนเหล่านี้มักจะค่อนข้างสั้นนะครับ อาจจะประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ราวๆ8โมงครึ่งถึง9โมงครึ่ง หรืออาจจะถึง 10 โมงเช้าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แล้วก็ปัจจัยอื่นๆด้วย แต่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆสำหรับการฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างความแข็งแรงครับ
คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคอร์ติซอลมันไม่ยอมลดลงตามธรรมชาติล่ะคะ สมมุติว่าเราตื่นมาก็เครียดเลย หรือมีปัจจัยอื่นที่ทำให้คอร์ติซอลสูงค้างนานกว่าปกติ จะเกิดอะไรขึ้นกับฮอร์โมนเพศในช่วงเวลานี้คะ
นั่นคือปัญหาใหญ่เลยครับ ถ้าคอร์ติซอลยังคงสูงค้างอยู่ ไม่ลดลงตามจังหวะที่ควรจะเป็น ไม่ว่าจะเกิดจากความเครียดเรื้อรัง การนอนไม่พอ การอักเสบ หรือเหตุผลอื่นๆ ก็ตาม กระบวนการสร้างฮอร์โมนเพศก็จะถูกกดหรือยับยั้งไว้ ทรัพยากรก็จะยังคงถูกดึงไปใช้ในการผลิตคอร์ติซอลต่อไปเรื่อยๆ ปรากฏการณ์นี้บางครั้งเขาเรียกว่า pregnenolone steal นะครับ คือสารตั้งต้น pregnenolone ถูกขโมยไปใช้สร้างคอร์ติซอลจนหมด หรือจนไม่พอ ผลที่ตามมาก็คือ ระดับเทสโทสเตอโรนและโปรเจสเตอโรนอาจจะต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ทำให้ร่างกายไม่สามารถซ่อมแซมและเสริมสร้างตัวเองได้อย่างเต็มที่ อาจจะรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่กระปรี้กระเปร่า กล้ามเนื้อฟื้นตัวช้า หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องความแข็งแรงของกระดูก ข้อต่อในระยะยาวได้ครับ
โห กระทบเป็นลูกโซ่จริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแรงทางกายภาพเท่านั้นใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินว่าฮอร์โมนเพศพวกนี้มันเกี่ยวกับความรู้สึกสดชื่น ความเป็นหนุ่มเป็นสาวด้วย
ถูกต้องครับ เทสโทสเตอโรนเนี่ยเกี่ยวข้องกับพลังงาน แรงขับเคลื่อน อารมณ์ ความมั่นใจ ส่วนโปรเจสเตอโรนก็มีผลช่วยให้รู้สึกสงบผ่อนคลาย การที่ฮอร์โมนเหล่านี้อยู่ในระดับที่สมดุล แล้วก็ถูกสร้างขึ้นตามวงจรปกตินี่แหละครับ จึงสัมพันธ์โดยตรงกับคุณภาพชีวิต ความรู้สึกโดยรวมของเรา แล้วก็อาจจะเรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของอายุวัฒนะ หรือการชะลอความเสื่อมของร่างกายด้วยก็ได้ การที่ระดับฮอร์โมนเพศต่ำเรื้อรัง จากการที่คอร์ติซอลสูงผิดปกติ จึงส่งผลเสียต่อสุขภาพ และความรู้สึกอ่อนเยาว์ในระยะยาวได้จริง ๆ ครับ
นี่สินะคะที่บอกว่าคอร์ติซอลเหมือนตัวแม่หรือผู้ควบคุมหลัก เพราะจังหวะการขึ้นลงของมันเนี่ยไม่เพียงส่งผลต่อพลังงานความดัน แต่ยังส่งผลต่อการผลิตฮอร์โมนสำคัญอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับความแข็งแรงความสดใสของเราด้วย แล้วพอเข้าสู่ช่วงสายไปอีกหน่อยละคะ ประมาณสัก 10 11 โมงเช้า สถานการณ์ของคอร์ติซอลเป็นยังไงต่อคะ
ครับ ในช่วงประมาณ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปเนี่ย ระดับคอร์ติซอลจะลดลงอย่างต่อเนื่องและชัดเจนมากขึ้น เข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า down regulation ซึ่งหมายถึงร่างกายกำลังลดการผลิต หรือลดความไวของตัวรับสัญญาณต่อคอร์ติซอลลง เพื่อให้ระบบต่างๆ เริ่มเข้าสู่โหมดการทำงานที่ต่างออกไป ช่วงเวลานี้เองครับที่มีเกร็ดน่าสนใจเกี่ยวกับการดื่มกาแฟเข้ามาเกี่ยวข้องพอดีเลย
อ๋อ เรื่องกาแฟนี่เอง เคยได้ยินมาบ้างค่ะว่า ไม่ควรดื่มกาแฟทันทีหลังตื่นนอน แต่ควรรอสักพักใหญ่ ๆ นี่คือเหตุผลทางฮอร์โมนที่อยู่เบื้องหลังสินะคะทำไมถึงต้องรอให้คอร์ติซอลลดลงมาก่อน ในช่วง 10-11 โมงถึงจะเหมาะกับการดื่มกาแฟมากกว่าล่ะคะ
เหตุผลหลักเลยคือคาเฟอีนในกาแฟเนี่ยเป็นสารกระตุ้น ที่ออกฤทธิ์ส่วนหนึ่งโดยการไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอีกตัว ที่ชื่อว่าอะดรีนาลีนหรืออีพิเนฟรินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองแบบสู้หรือหนี fight or flight ทำให้เรารู้สึกตื่นตัว มีพลังงาน มีสมาธิเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่เป็นผลในระยะสั้นกว่าคอร์ติซอล ทีนี้ถ้าเราดื่มกาแฟในช่วงที่คอร์ติซอลยังสูงอยู่ เช่นตอน 7-8 โมงเช้า ก็เหมือนกับการแบบว่าเทสารกระตุ้นซ้ำซ้อนเข้าไปในระบบที่กำลังถูกกระตุ้นสูงสุดอยู่แล้ว อาจทำให้รู้สึกกระวนกระวาย ใจสั่น หรือเกิดภาวะเครียดซ้ำซ้อนโดยไม่จำเป็น แล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายดื้อต่อคาเฟอีนเร็วขึ้นด้วยครับ
ภาพระยะค่ะ เหมือนกับว่าเราควรรอให้ตัวกระตุ้นหลักตามธรรมชาติ คือคอร์ติซอลเนี่ยเริ่มแผ่วลงก่อน แล้วค่อยใช้ตัวช่วยกระตุ้นเสริมคือคาเฟอีนเข้าไป เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด แล้วก็ไม่ไปรบกวนระบบเดิมที่กำลังทำงานอยู่ พอคอร์ติซอลเริ่ม down regulate การดื่มกาแฟก็จะช่วยกระตุ้นอะดรีนาลีนให้เข้ามาเสริมพลังงานในช่วงสายๆได้อย่างเหมาะสม คล้ายๆ เป็นการรับช่วงต่อในแง่ของการให้พลังงาน แต่เป็นคนละกลไกกัน
ครับ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลย คอร์ติซอลให้พลังงานแบบเตรียมพร้อมระยะยาว ส่วนอะดรีนาลีนที่ถูกกระตุ้นโดยคาเฟอีน ให้พลังงานแบบเร่งด่วนระยะสั้น การรอให้คอร์ติซอลลดลงก่อน จึงเป็นการใช้ประโยชน์จากคาเฟอีนได้อย่างชาญฉลาดกว่า ลดผลข้างเคียงที่ไม่ต้องการ แล้วก็อาจจะช่วยรักษาความไวของร่างกายต่อคาเฟอีนได้นานขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องของอะดีโนซีนอีกนิดหน่อยครับ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่ทำให้เรารู้สึกง่วง คาเฟอีนจะไปบล็อกตัวรับอะดีโนซีนนี้ทำให้เรารู้สึกตื่น การดื่มกาแฟเมื่ออะดีโนซีนเริ่มสะสมมากขึ้นในช่วงสายๆ คือหลังจากตื่นนอนมาสักพักแล้ว ก็อาจจะได้ผลดีกว่าการดื่มตอนเช้าตรู่ที่ระดับอะดีโนซีนยังต่ำอยู่นะครับ
โห มีเหตุผลซ้อนกันหลายอย่างเลยนะคะเนี่ย น่าทึ่งมากที่เรื่องง่ายๆ อย่างการดื่มกาแฟก็มีคำอธิบายทางชีวเคมี ฮอร์โมนที่ซับซ้อนรองรับอยู่ ทีนี้เราก็เห็นภาพรวมตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงช่วงสายแล้ว คอร์ติซอลค่อยๆ ลดระดับลง แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ ช่วงบ่ายถึงเย็น บทบาทของมันเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างคะ นี่เป็นส่วนที่คนมักไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่
ถูกต้องครับ คนมักจะโฟกัสที่คอร์ติซอลช่วงเช้า แต่จังหวะในช่วงบ่ายและเย็นก็สำคัญไม่แพ้กันเลย ตามหลักการแล้วเนี่ย ระดับคอร์ติซอลควรจะค่อยๆ ลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงบ่าย และควรจะอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆในช่วงเย็น และก่อนนอนเพื่อเตรียมร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อนและซ่อมแซมครับ
การที่คอร์ติซอลลดลงต่ำในช่วงเย็นสำคัญยังไงคะ มันเชื่อมโยงกับการนอนหลับหรือเปล่า
เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ คอร์ติซอลกับเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับทำงานในลักษณะที่ตรงกันข้ามกันเลย หรือเรียกว่า inverse relationship เมื่อระดับคอร์ติซอลสูง ร่างกายจะยับยั้งการผลิตเมลาโทนิน แต่เมื่อคอร์ติซอลลดต่ำลงในช่วงเย็นและค่ำจะเป็นสัญญาณให้ต่อมไพเนียล pineal gland เริ่มผลิตและหลั่งเมลาโทนินออกมาทำให้เรารู้สึกง่วง แล้วก็พร้อมที่จะนอนหลับ การที่คอร์ติซอลอยู่ในระดับต่ำในช่วงกลางคืน จึงจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ต่อการนอนหลับที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ จัดการของเสีย และฟื้นฟูพลังงานอย่างแท้จริง
ถ้าอย่างนั้นปัญหาคือถ้าคอร์ติซอลของเรามันไม่ยอมลดลงในช่วงเย็นหรือกลางคืนล่ะคะ จะเกิดอะไรขึ้น แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้มันสูงค้างอยู่แบบนั้นคะ
ปัญหาที่พบได้บ่อยด้วยเลยในวิถีชีวิตสมัยใหม่ ถ้าคอร์ติซอลยังคงสูงอยู่ในช่วงเวลาที่มันควรจะต่ำแล้วเนี่ย ผลก็คือการผลิตเมลาโทนินจะถูกรบกวนทำให้หลับยาก หลับไม่สนิท หรือตื่นกลางดึก ซึ่งการนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพนี้ ก็จะส่งผลย้อนกลับไปรบกวนจังหวะคอร์ติซอลในวันถัดไปอีก เป็นวงจรอุบาทว์ได้เลยครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้คอร์ติซอลสูงค้างในช่วงเย็นหรือกลางคืน ก็มีหลายอย่างครับ เช่น 1 เลย คือความเครียดเรื้อรัง ความกังวลเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวที่มันไม่จบไม่สิ้นทำให้ร่างกายอยู่ในโหมดตื่นตัวตลอดเวลา 2. การสัมผัสแสงสีฟ้า blue light แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือแม้แต่หลอดไฟ LED บางชนิด โดยเฉพาะในช่วง 2-3 ชั่วโมงก่อนนอน จะส่งสัญญาณไปที่สมองว่ายังเป็นเวลากลางวันทำให้ระงับการหลั่งเมลาโทนิน แล้วก็อาจจะเป็นกระตุ้นคอร์ติซอลได้ด้วย 3. การกินอาหารมื้อดึก โดยเฉพาะอาหารมื้อหนักๆ หรืออาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลสูง การย่อยอาหาร การจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งสูงขึ้น เป็นภาระที่ต้องใช้คอร์ติซอลเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ระดับมันไม่ลดลงตามที่ควรจะเป็น และ 4. การออกกำลังกายหนักเกินไปในช่วงเย็นครับ แม้การออกกำลังกายจะเป็นสิ่งที่ดี แต่การออกกำลังกายที่หนักหน่วงใกล้เวลานอนเกินไป อาจกระตุ้นคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนทำให้ร่างกายตื่นตัว นอนหลับยากขึ้นได้
โห ปัจจัยในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยนะคะ ทั้งความเครียด การใช้จอ การกิน การออกกำลังกายผิดเวลา ล้วนส่งผลต่อจังหวะคอร์ติซอลในช่วงเย็นและกลางคืน ซึ่งสำคัญต่อการนอน การฟื้นฟูร่างกาย แสดงว่าการจัดการไลฟ์สไตล์ในช่วงเย็น ก็สำคัญไม่แพ้ช่วงเช้าเลยอะเพื่อให้จังหวะของคอร์ติซอลเป็นไปตามธรรมชาติครบทั้ง 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
แน่นอนครับ การดูแลให้คอร์ติซอลลดลงอย่างเหมาะสมในช่วงเย็น เป็นเหมือนการปิดสวิตช์ระบบความเครียด แล้วก็เปิดสวิตช์ระบบการพักผ่อนและซ่อมแซม ซึ่งนำโดยเมลาโทนิน แล้วก็ฮอร์โมนการเจริญเติบโตหรือ growth hormone ที่จะหลั่งออกมามากในช่วงที่เราหลับลึก การรักษาวงจรนี้ให้สมบูรณ์จึงเป็นพื้นฐานของสุขภาพที่ดีในระยะยาวครับ ทั้งด้านร่างกายจิตใจและภูมิคุ้มกัน หรือภูมิชีวิตที่เราพูดถึงกันตอนต้นนั่นเอง
และนั่นก็คือภาพรวมที่ครบถ้วนแล้วก็น่าทึ่งมาก ๆ ของการทำงานของคอร์ติซอลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เราได้เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ฮอร์โมนความเครียดธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเหมือน master controller ตัวจริงเลย ที่คอยปรับเปลี่ยนการทำงานของร่างกายให้เข้ากับจังหวะของวัน ตั้งแต่การปลุกให้ตื่นด้วยพลังงานและความดัน การปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน การเปิดทางให้ฮอร์โมนเพศทำงานเพื่อซ่อมสร้างในช่วงสาย และที่สำคัญมาก ๆ คือการลดระดับลงเพื่อเปิดทางให้กับการพักผ่อนและฟื้นฟูในช่วงกลางคืนค่ะ
ครับ สิ่งที่น่าทึ่งคือความเชื่อมโยงแล้วก็ความละเอียดอ่อนของระบบนี้ การที่คอร์ติซอลทำงานตามจังหวะธรรมชาติ ไม่สูงค้างหรือผิดเพี้ยนไป มีผลกระทบต่อเนื่องไปยังสมดุลพลังงาน ความดันโลหิต ศักยภาพของระบบภูมิคุ้มกัน ความสมดุลของฮอร์โมนเพศ และก็คุณภาพการนอนหลับ ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันเป็นพื้นฐานของสุขภาพองค์รวม และความสามารถในการปรับตัวรับมือกับความท้าทายต่างๆ หรือภูมิชีวิตที่แข็งแกร่งนั่นเองครับ การทำความเข้าใจจังหวะนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องน่ารู้ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญในการออกแบบวิถีชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาพอย่างแท้จริงเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการอาหาร ลดน้ำตาล ลดแป้งแปรรูป การจัดการความเครียด การนอนหลับให้เพียงพอ มีคุณภาพ การกำหนดเวลาดื่มกาแฟที่เหมาะสม อย่างเช่นหลัง 10 โมงเช้าไปแล้ว และการจัดการแสงสีฟ้าในช่วงเย็น ล้วนเป็นการสนับสนุนจังหวะธรรมชาติของคอร์ติซอลทั้งสิ้นเลยนะคะ
และนี่คือประเด็นน่าขบคิดทิ้งท้ายครับ เมื่อเราได้เห็นภาพรวมของจังหวะการทำงานอันละเอียดอ่อนของคอร์ติซอลตลอด 24 ชั่วโมงแล้ว ลองใช้เวลาสักครู่ ทบทวนวิถีชีวิตประจำวันของเราเองดูครับ มีพฤติกรรมหรือปัจจัยแวดล้อมใดบ้าง ที่อาจกำลังรบกวนนาฬิกาชีวภาพและจังหวะคอร์ติซอลนี้อยู่ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่จัดการไม่ได้ รูปแบบการกินที่ไม่สมดุล การนอนที่ไม่เป็นเวลา การจ้องหน้าจอจนดึก หรือแม้แต่การไม่ได้รับแสงแดดธรรมชาติในตอนเช้า แล้วเราพอจะเริ่มปรับเปลี่ยนอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้บ้างในวันนี้ เพื่อช่วยให้ Master Controller ตัวสำคัญนี้ทำงานได้อย่างราบรื่นและสมดุลมากขึ้น เพราะภูมิชีวิตที่ดีขึ้นของเราเอง